มาถึงโดนตีไข่แตกเลย
มารีบมาเลย รอพี่อยู่นี่ไง
ฮะ
มาถึงโดนเลยดิ
เฮ้ยตื่นหกโมง
ทำไมพอมาเสร็จปั๊บโดนสองหนึ่งเลยไม่รู้จะมาทำไม
โอ้ แล้วลำพูนไปป่ะครับ
ไปครับไม่ไม่
นอนวัดนะนอนวัดนะ
นอนวัด
สวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับอ่ะเสื้อน้ำเงินก่อนเลย ชื่ออะไรนะครับ ควีนครับแล้วเราอะครับ เตยเอ้ยพี่ว่าเคยสัมภาษณ์ป่ะทีหนึ่ง นานนะครับ มานานแล้วกี่ปีละนาน อ๋อห้าหกปีนะครับแล้วชอบใครเป็นพิเศษป่ะครับดูแล สาระกับเจนะครับใครๆก็ชอบเนาะแล้ว
นะครับสูงสูงทั้งนั้น เฟรดดี้หยอดมาแล้วก็มงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาแล้วครับขึ้นนำแล้วครับเซดินอาเลีย
หนึ่งศูนย์ครับนำแล้วครับ บี จี จากเซดิน
ให้มาประจำตำแหน่งและเปิดเข้ามาดานิโล สองประตูต่อศูนย์ครับ บีจีปทุมขึ้นนำครับจากดานิโลอาเวส
โอ้โหสิบสองนาทีสอง
สวัสดีครับผมโย โยโยครับหรือกระต่ายแสบบายโยโยหรือ yosunova วันนี้วันนี้มาจอดรถโลตัสครับมาเจอมาเจอน้องแบงค์ครับ อ่านี่น้องแบงค์ครับน้องชายของใครครับน้องชายของใครนะเบียร์
เบียร์ครับ
อ่าอยู่ร้านน้องเบียร์เนาะก๋วยเตี๋ยวเรือน้องเบียร์ อ่าวันนี้บอกเลยวนไปประมาณ สามสี่ รอบครับอ่ะแบงค์วนกี่รอบ
ห้ารอบครับ
ห้ารอบ เป็นเวลา
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับรถเยอะมากครับโลตัสทีนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูโอเคเดี๋ยวเราเข้าในสนามกันโอเค มาก็ชวนคุยหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
อ่า แต่ของเราโลตัสเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แต่เยอะมากนะ แล้วดูข้างนอกเด็นี่นะ
ยังยังมีคนที่ไม่ได้เข้าอีก
ได้เดี๋ยวเราไปเชียร์กันเนาะ
ครับผม
ครับ นี่ครับวันนี้บรรยากาศอันนี้ก็เหลืออีกประมาณไม่ถึงนาทีละ นี่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นอาจารย์นี้ วันนี้บอกเลยคนมหาศาลบรรยากาศนอกสนามครับ ทดเวลาสี่นาทีขึ้นได้ ทดเวลาสี่นาทีครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นหน่อยหนึ่งก็ได้ รับตั๋วครับ อ่ะครับ นี่บรรยากาศครับวันนี้มาสาย สายเหมือนเดิม นี่บรรยากาศครับนี่เราจะสร้างใหม่ มาถึงโดนตีไข่แตกเลย
ว่ารีบมาเลย รอพี่อยู่นี่ไง
อะ
มาถึงโดนเลยดิ
เฮ้ยตื่นหกโมง มาถึงโดนยิงเฉยครับ
ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบเก้าปกเกล้าอานันต์
เด็ด เด็ด
กองเชียร์แบงคอกครับ บอกเลยวันนี้รถเยอะมากโลตัสนี่ไม่มีที่จอด <laughs>
มาโดนเลย
ไวเว้ย บนสนามนะครับเข้ามาโดนตีไข่แตกเลย บอกเลยว่าวันนี้คนเยอะมากข้างนอกนี่รถจอดเต็มกันหมดอันนี้หมดเวลาแล้วครับเป็นไงครับอันนี้คือบรรยากาศที่ไฟกรรมการเป่าหมดเวลาแล้วโอเคครับ
หมดเวลาการแข่งขันใน
ครับ หมดเวลาครับ
ครึ่งเวลาแรกครับ
นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งบีจี
บีจีปทุมยูไนเต็ดครับ พักครึ่งเวลานะครับแฟนฟุตบอลอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆครับมาฝากในช่วงพักครึ่งครับ
พักครึ่งครับพักครึ่งครับ
ไม่ว่าจะเป็น lucky draw นะครับจากตั๋วเข้าชมฟุตบอลครับ
เรียกเลยพี่
พิเศษครับนัดนี้เราจะมี
เกียรติพงษ์เกียรติพงษ์
แฟนฟุตบอล
เนี่ยมาเนี่ย โอเคครับนี่พิธีวัฒน์ครับธนพัฒน์นี่ตาแม่ สารัตเดินมาแล้วครับเดี๋ยว
แต่ข้างล่างอีกใช่ป่ะแม่มันฟิวอ่ะ
เจ๊เจ๊ อีกลูกอีกลูก สารัตขออีกลูกขออีกลูก เฮ้ยยินดีด้วยนะจบแล้ว ครับโอเคยินดีด้วย พี่เดินขึ้นไปโดนยิงตีไข่แตกพอดีเลยเพิ่งมา <laughs> โอเควันนี้เท่าไหร่ดีชนะอยู่แล้วกีฟานลง <laughs> ตามมานะโอเค นี่ครับกระต่าย นี่ <laughs> นี่ภาพบรรยากาศครับนี่หลัง เอส หนึ่งครับอันนี้พักครึ่งคนเยอะมากคนบอกเลยวันนี้ นี่ครับโหบรรยากาศนี่คือภาพบรรยากาศครับ พอเดินมาก็เจอเลย
ไม่เจอได้ไง อันน่
สวัสดีแม่ นัดที่แล้วเอาสามแต้มไปนะ <laughs> จำได้เนี่ยผมไปที่สนาม
จำได้เหรอ นี่ใครอ่ะนี่ใครมันใส่
ไม่ไม่ไม่สู้เองไม่สู้เองนะ
ไม่สู้เองเออ
พลาดเองพลาดเอง
อ๋อใช่ใช่เข้าใจได้
เมื่อกี้นี่ก็พลาดอีกเห็นไหมเนี่ย
เอาไม่ทำงานที่บ้านนะครับ
ลาออกวันหนึ่ง
ลาออกวันหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราเชียร์ด้วยกันนะ
สามหนึ่งเนาะ
สามหนึ่งนะโอเคโอเคอีกลูกหนึ่งนะอย่างน้อย
ลำพูนลำพูน
ไปป่ะ
อะไรลำพูน
เฮ้ยใส่สีขาวรองรับลำพูนเลยวะเนี่ยโอเคแน่นอนว่า
มาทำไมพอมาเสร็จปั๊บโดนสองหนึ่งเลยไม่รู้จะมาทำไม
โอ้ แล้วลำพูนไปเปล่าครับ
ไปครับไม่ไม่
นอนวัดนะนอนวัดนะ
นอนวัดนอนวัด
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวนอนกับสับเปลือครับไปลำพูน
โอเคไปดูสับเปลือ
ไปดูสับเปลือ
โอเคเจอกัน
จองศาลาไปแล้วที่วัดที่ลำพูน
ใช่สาระหนึ่ง
ศาลาหนึ่งนอนกับสับเปลือ
โอเคตามนั้น
นาเยอลำพูน
อันนี้อันอันนี้เรียกโต๊ะเสริมเหรอครับ
อันนี้ต้องเสริม
อันนี้โต๊ะเสริมเหรอครับ
วี วีวี
อ่ะอันนี้โต๊ะเสริมเหรอครับ
วี วีไอ
V
พี
V V I P นะครับโต๊ะเสริมนะครับอ๋อห้าห้าศูนย์นะครับห้าหนึ่งห้าหนึ่งชูอ๋อนั่นสอง
สองสองไปแล้วสอง
สองไปแล้วโอเคสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรครับอ่ะเสื้อน้ำเงินก่อนเลย
หนูชื่อครีมค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ครีมค่ะ
ควีนอ่ะครับแล้วเราอะครับ
เตย
เตยเอ้ยพี่ว่าเคยสัมภาษณ์ปะทีหนึ่ง
ไม่รู้
ไม่รู้จำไม่ได้นะอ่าอันนี้เราเราเชียร์กันมานานยังไง
หนูเชียร์มาประมาณสองสามปีแล้ว
อ๋อแล้วเราอะครับ
หนูประมาณปีสองปี
อ๋อนึกว่าเชียร์ตั้งแต่เกิดคงคงไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะแล้วว่าวันนี้ผลเท่าไหร่ดีอ่ะเราก่อนแล้วกัน
สามศูนย์แล้วกัน
เฮ้ยเราสามศูนย์เลยเหรอไม่มันมันหนึ่งแล้วนะสองหนึ่งแล้วนะ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
อ่าสามหนึ่งนะครับแล้วเราอะครับ
งั้นหนูสามสอง
สามสองโอเคเดี๋ยวขอให้เป็นเช่นนั้นเนาะเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันเนาะครับขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้ของเยอะมาก
น่าจะยิงประมาณอีกสองเม็ดครับพี่
สองเมตรนะครับก็จะเป็นสี่หนึ่ง แน่นอน
มั่นใจครับ
โอ้ยแต่วันนี้เล่นดีใช่ป่ะ
ใช่พี่
แต่แต่พอพี่เพิ่งมาถึงนะพอขึ้นมาถึงปุ๊บโดนตีไข่แตกเลย <laughs> พลาดนิดเดียวนะอ่ะแล้วเราอะครับ
ถ้าถ้านิดเดียวครับ ครับ ครับ
ดูแล้ว
ครับพี่
อ๋อจะไม่ขึ้นไปเลยเหรอ
ไปขึ้นไปท้ายเกมอะพี่
อ๋อโอเคครับแล้วเราว่าวันนี้จบด้วยสกอร์เท่าไหร่เราดูแล้ว
น่าจะไม่ต่ำกว่าสามหนึ่งครับ
อุ้ยต้องยิงอีกแล้วเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันนะโอเคครับขอบคุณครับ พี่เหรอ
ต้องมีพีไง
เขามามาให้เป็นพัดเหรอ อ่ะผมมาถึงปั๊บเดินขึ้นไปสองหนึ่งผมถ่ายได้เลยจังๆงงมากเลย
ไม่ได้มาเลย
<laughs> ทำไมมันเป็นการลงทุนที่เฮ้ยยังไงก็ได้มันปอๆใช่เหรอหรือครึ่งลูกใช่ปะ
ในงานก็ควรโดนยิง
<laughs> โอเคโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพิมพ์ค่ะ
พิมพ์เชียร์มานานยังครับ
มานานแล้วค่ะ
มานานแล้วกี่ปีละนาน
ห้าหกปีได้
อ๋อห้าหกปีนะครับแล้วชอบใครเป็นพิเศษป่ะครับดูละ
ชอบสาระกระเจ
สาระกับเจนะครับใครๆก็ชอบเนาะแล้วว่าวันนี้ผลจะเท่าไหร่อะครับตอนนี้สองหนึ่งแล้ว
สองหนึ่งว่า สามหนึ่ง
สามหนึ่งโอเคเดี๋ยวคอยเป็นเช่นนั้นนะครับเดี๋ยวเราเชียร์กันนะโอเคครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ อ่ะอันนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อฝนค่ะ
อันนี้ก็ ครับอันนี้แฟน บี ยู เลย ครับอันนี้เชียร์ใครเป็นพิเศษครับ บี ยู
อ่าเชียร์กันเตอร์ค่ะ
ชัตเตอร์นะฮะอ๋อครับวีรเทพตามวีรเทพมาครับจากเมืองทองโอ
วีรเทพป้อมพันธ์ค่ะ ใช่ ค่ะป้กติแล้วเชียร์เมืองทองแต่ว่า ลูกพี่มาอยู่บียูก็ต้องตามมาเชียร์ลูกพี่นิดนึง
ค่ะ อ๋ออันนี้พี่ บี จี อยู่แล้ว <laughs> แล้วว่าวันนี้ ผลเท่าไหร่ครับ เอาเรื่องจริงเลยพูดเลยไม่ต้องเกรงใจแฟนบีจี
ก็จะต้องตีกันเนาะ
อ่าไม่เป็นไรครับได้ครับ
ไม่ตีไม่ตี
อ้าวหนูอาจจะชนะสามสองก็ได้
อ่าได้เฉือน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 
เชิญเฉือนเพราะว่าครึ่งอ่ะเห็นไหมครึ่งแรกหนูตามมาได้แล้วนะสองหนึ่งแล้วนะ
อ่า ได้ครับ
อ่า
โอเคเดี๋ยวขอเป็นเช่นนั้นนะ อ่ะมีอะไรจะบอกอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าอะไร
ก็ฝากบิวด้วยนะคะยังไงยังไงปีนี้ก็จะเป็นแชมป์ไทยลีกค่ะ
ครับได้ ครับถ้าไม่ตรงอ่ะถ้าไม่ตรงอ่ะพี่ก็ไปดูบ่อยถ้าไม่ตรงนี่ก็ไปดูนะไปดูไปดูถ้าไม่ตรง
ไปดูอยู่แล้วค่ะไปดูอยู่แล้วผมจะเป็นยังไงไม่เป็นไรไป
ใช่
ใช่
ดูอยู่แล้วตามไปเชียร์ตลอดอยู่แล้ว
ใช่โอ
ให้กำลังใจนักเตะ
เจอเพื่อนฝูงครับผม
ครับโอเคครับเดี๋ยวขอบคุณมากๆเลยครับโอเคข่าวข่าวครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ชื่ออะไรครับพี่
อ่าผมชื่อบุญเกิดครับ
บุญเกิดเป็นคนปทุมเลยป่ะครับ
อ่าผมเป็นคนเพชรบูรณ์ฮะแต่ว่าพักอยู่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
ครับแต่ อ๋อแต่ก็เลยเชียร์แบงคอก
ที่แบงคอกประจำ
เชียร์มานานนะครับ
อ๋อมานานแล้วครับหลาย
อ๋อแปลว่าอยู่ตรงนู้นมันใกล้อะนะพี่เนาะ
ครับผมครับผม
ครับแล้วชอบใครเป็นพิเศษหรอครับ
ก็มีปกเกล้าอนันต์ฮะ
อ่าอันนี้
ก็วันเดอร์หลุย
อ่า
เอ่อก็หลาย
หลายหลายหลายคนอยู่เนาะ
คน ครับผม
ฮะแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นผลจะยังไงครับพี่ตอนนี้สองหนึ่งอะ
อ๋อผมว่าอ่า
บอกบอกเลย <laughs> เฉือนกลับมาเฉือน
แบงคอกชนะสามสองครับ ครับเฉียนเฉียน
โอเคเดี๋ยวขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดี
ครึ่งแรกก็เริ่มไปแล้วครับนี่ขึ้นมาก็นาทีที่ห้าสิบสามนี่ก็ยัง สองหนึ่งอยู่ครับ ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าเหรอ
ว้าวไอ้เหี้ยมันสุดเท้าสุดเท้า
ไม่เข้าเหรอครับถึงก็นอนเลย เฮ้ยไม่ไม่เข้าอ่ะ ป๊อปไม่เข้าวะ กาดาริโอ
เท้าลูก
หลุดหลุดเดียวครับ
ลูกเดียวครับผม
แต่
ยิงออก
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 ขนาดคนยิงยังรู้สึกเสียดายมากๆแล้วก็ถ่ายตันทันด้วยแต่เสียดายไม่เข้า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เช็คอะไรเนี่ยเช็คแดงอ่ะพี่เช็คแดงครับ อ้าวดาริโอโดนเหลืองแทนเลยเสียกรรมการ โอ้ย นี่อยู่อยู่หลังกระต่าย อยู่หลังกระต่ายเลยนะคุณอ่ะ อยู่หลังกระต่ายนะ ลาลาลาน้องน้อง วะวอลเลย์บอล โอเคครับ ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ วันนี้ขอให้มีความสุขกับการเชียร์นะครับ ครับ แล้วเจอกัน อ่าเนี่ยครับ ว้าว
ไม่รับก็ฟาวสองอย่างตอนนี้
โตโด เฮ้ยมันเห็นเนี่ย โอ้ยอย่างมัน
ผู้เล่นที่ทำประตูให้กับสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับผู้เล่นหมายเลขแปดเวซารุ เอบูระ
สองประตูต่อสองครับแบงคอก ยอดหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบสี่คนครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบสี่ท่านครับ
ผู้ชมคนครับหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบสี่ท่าน
ครับบีจีปทุมยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลขเจ็ดดานิโลอาเวสออกผู้เล่นที่ลงสนามมาแทนหมายเลขเก้าสิบเก้าอิซานฟอร์ดี้
แรงเยอะไป
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังเจ็ดนาที
หมดเวลาเจ็ดนาทีครับ โอเคครับเดินมาใส่มุมครับ โอ้โห ตาย แน่นอนครับรถทรูแบงคอกครับ โคตรสูงอ่ะ ไม่มีประกบเลยอ่ะ อุ้ย เกือบ น้องครับเป็นไงครับวันนี้หลุดหน้าดูเลย ครึ่งหลังครึ่งหลังนี่เล่นเป็นตัวโกงเลยนะ <laughs> อันนี้เราน่าจะบุกนะทำไมเขากดกดดันเราเนี่ย จะโดนเอาเนี่ย อ้าว ว้าว ว้าวว้าว โอ้ อ้าวเราโดนเหรอ โดนใบแดงเหรอนานๆครับโดนใบแดงครับเปลี่ยนตัวลงมาปะ
เพิ่งเปลี่ยนลงมาด้วย
เพิ่งเปลี่ยนลงมาโดนใบแดงไปครับ บีจีก็เหลือสิบคน หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดและทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเสมอกันไปที่สองประตูต่อสองครับ
เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับกองเชียร์ครับ ร้องเพลง
เดี๋ยวบอลก็โมโหก็
เป็นกำลังใจให้แบงคอก
เออเดี๋ยวกูโทรไปกูขอคุยก่อน
นักเตะบีจีครับเดินไปขอบคุณแฟนบอลครับ โซนเอ็นอ่าสวัสดีครับ
มา สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องจ๋าและอันโน้นนะครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ่าโอเคห่างหายไปนานนะตั้งแต่ออกนอกวงการไปเนี่ย
ไม่มีเวลางานเยอะมาก
<laughs> เสียดายนะ
ใช
นะครับ
่
อ่ะ คิดคิดยังไงกับบรรยากาศวันนี้
คิดยังไงเหรอเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมากคิดอยู่ว่าทริปเชียงรายจะไปดีไหม
ใช่ที่จริงมาเนี่ยมันต้องเก็บชนะเลยใช่ป่ะนานๆมาที
ใช่แต่จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนหน่อยเลยแฟนแฟนบอลทั้งหลาย
แฟนไหนเอ่ย
แฟนบอลทั้งหลายแหม
ก็ เนาะแชมป์อย่าไปหวังเลยไม่ได้หวัง
<laughs> แต่เราไปเชียร์สนุกกันดีกว่าเนาะ
ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเชียร์ด้วยกันเนาะโอเคติดตามกันต่อไปโอเคครับบอกครับ
จ้า
เนี่ยแต่แบงคอกครับ เนี่ยแต่บีจีครับมาเดินมาขอบคุณแฟน นบอลครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันครับ รักลำพูน นี่คือภาพบรรยากาศครับ เออ
ไปไหนต่อ
นี่บรรยากาศครับ